สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ในบรรยากาศงานประกวดพระของอาจารย์สุรพงศ์ สายไม้สักห้องสตางค์ทองบริษัทไปรษณีย์ไทยครับ วันนี้ผมได้เจอ FC ที่หลากหลายที่ติดตามทางช่องครับ FC คนหนึ่ง หลายๆคนนะครับมาจากต่างถิ่นบางคนนั่งเครื่องบินมาบางคนนั่งรถไฟมา บางคน นั่งรถตู้มา แต่คนหนึ่งที่ผมสนใจคือ มันมาจากอเมริกาเดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะครับว่าเขาคิดยังไงแล้วเขาชอบดูช่องผมตรงไหนครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับคลิปของผมนะครับ สดๆเลยนะครับ นี่นะครับ สดๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่ สวัสดีครับผม นี่ก็ FC รุ่นพ่ออีกคนนะครับ
รุ่นพ่อที่ไหน
เขาพี่ไม่ต้องเรียกผมอาจารย์นะเรียกไตรเทพพอ
เออเรียกคุณ TraiThep
เขามาจากทางไหน
บางชา
รามอินทราแต่ว่าคนคนกรุงเทพไม่ตื่นเต้นคน นี่เดี๋ยวเราจะไปคุยกับคนที่มาจากแดนไกล นี่นะครับ พี่พี่อะไรไม่รู้นะครับเขาเป็น FC น้องหญิงคุณหญิงพระสมเด็จนะครับ ซื้อพระสมเด็จคุณหญิงไม่รู้บานตะไทยขนาดไหนครับคุณหญิงก็ไม่รู้จักนี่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 คุณหญิงมองทางนี้หน่อยนี่ นี่นะครับ นี่ครับนี่อีกคนหนึ่งนี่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  FC เขาเป็น FC อาจารย์ด้วย นี่อาจารย์ครับพี่เขาเป็นกุ๊กอยู่ที่อเมริกา
อเมริกาครับฟังคลิปอาจารย์อยู่ประจำ
เขาเป็น FC ครับผม ที่ผมนะฮะ นี่ นี่ แก่แล้วยังมี FC นี่มี FC กันนี่รู้จักกันเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ
ครับผม อ่าอยู่แค่เป็น อยู่ซานฟรานครับ
เปิดร้านอาหารชื่อร้านอะไร
เอ่อคือเป็นเรื่องสลับไปทำงานด้วยเขากับเขา
อ๋อไปทำงานให้เขา
ครับผม
ได้ชั่วโมงเท่าไหร่
ชั่วโมงประมาณยี่สิบกว่าบาท
ยี่สิบกว่าเหรียญ เป็นคนอำเภอ
อยู่อยู่อำเภอปัวจังหวัดน่าน
อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ
ครับผม
ผมนึกว่าเขาจะเจอคนน่านที่กรุงเทพนะครับไม่ที่เมืองไทยนะครับดันไปได้กับคนน่านที่อเมริกา
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่า
ครับผม
ทำไมเขามาเล่นพระสายนี้นะครับขอบคุณอาจารย์ไพศาลนี่นี่นี่เป็น FC อาจารย์ด้วยนะครับนี่นี่ นี่ อ่ะพี่เชิญทางนี้เลยครับ เอ่อคุณหญิงครับขอใช้พื้นที่ที่ที่
ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่นี่ FC คุณหญิง เดี๋ยวก่อนคุยคุยก่อนทำไมซื้อพระคุณหญิงเอาเอาคุยทำไมพระคุณหญิงเก่งตรงไหน ชมชมต่อหน้าเจ้าของสวยไหม
สวยครับ <laughs> คือ ก็ผมคือดูของอาจารย์บอยนะแล้วก็แล้วก็อาจารย์จะไปแบบไปตรวจ
อ่า คุณหญิงคุณหญิงคุณหญิง
ครับผู้หญิง
แต่ถ้าเพื่อนเพื่อนเขาเรียกอีหญิง แต่ถ้าเรานี่ต้องเรียกคุณหญิง
<laughs> ครับผู้หญิงครับใช่ครับ
อ่า เนี่ย อ่านี่ ได้ได้เจอคุณหญิงทางไหน ซื้อพระจาก
เอ่อ คือทางที่คลิปของ
อาจารย์บอยที่ออกอาจารย์บอยเป็นหลัก
ครับผม ใช่ครับ
พี่ดูแล้วเข้าใจไหม
ติดตาม
เข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจง่ายใช่ไหมคะ
ถ้าเข้าใจง่ายแล้วก็คุณหญิงก็ไปออกรายการประจำเออครับผม
โอ้ยขอบพระคุณนะคะ
<laughs>
นี่เจอ FC ตัวจริงเลย
เอฟเอ้ยเดี๋ยวก่อนซื้อเขาเขาแถมพระอะไรไปไหม
อืม มีครับพระดีทั้งนั้นเลย
เฮ้ยเขาแถมด้วยเหรอ
ใช่ไหม
เออมีแถมมีแถมโอ้ผมสั่งทีไม่ได้ธรรมดา
มีแถมด้วยเหรอ เอ้ย
ค่ะ
เขาต้องจำได้
หนูยังไม่รู้ใครคะลูกต้องถามแอดมินเพราะว่าแอดมินเขาจะดูดู
สั่ง
อ่าใช
อะไร ชื่ออะไรนะคะ
่ เห็นไหม
พี่
อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีค่ะอุ้ยแสดงว่ามาไกลเลยนะเนี่ย
ครับมาไกล
มาไกลมาไกล
ครับผม
เขาข้ามมาจากอีก
ลูกค้าต่างประเทศนะคะเนี่ย
ลูกค้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาไปซื้อเอาไปแจกหรือซื้อไปทำไม
ใช่ครับ คือผมชอบผมชอบเก็บชอบอะไรเนี้ย
ค่ะ
ชอบเก็บแล้วเก็บพระไว้ที่ไหน
ครับผม ก็ที่บ้านเลย
ที่บ้านหรือที่อเมริกา
ที่อเมริกาครับ
เฮ้ยแล้วหญิงเวลาส่งส่ง
เวลาส่งก็ส่งไปอเมริกาค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ครับ
FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับหญิงส่งยังไงไปอเมริกา
ค่ะ ส่ง อี เอ็ม เอส ค่ะ
อืม
อย่างกับพระองค์ละพันส่งไปนี่ค่าส่งเท่าไหร่
ก็บางบางทีพี่เขาก็จะซื้อเยอะๆแล้วก็สะสมไว้ค่ะแล้วมาส่งทีเดียว
ครับใช่
พี่ซื้อสูงสุดเท่าไหร่ ไม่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 เป็นข้อไม่เป็นความลับทางการค้า
อ๋อ
เออพี่หลายหลายหลายตังค์อยู่
หลายหลายตาอยู่
ห้าหลักเหรอ
ครับครับ
เขาซื้อทีละห้าหลักนะครับนี่วันนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
มาเจอจะแถมอะไรพระให้เขาสักองค์เป็นที่ระลึกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอตัวจริงแล้วเดี๋ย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 วหนูหาของสัมมนาคุณให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเลยเดียว
ได้ครับได้ครับอืม
นี่นะครับ
ไม่ปกติเขาแถมให้ประจำแหละครับ
ปกติเขาแถมให้ประจำอยู่แล้ว
ครับผมอืมอืม
อ่า พี่ทำไมพี่ชอบพระชอบพระสายนี้
เพราะว่ามันคือคือจริงๆผมเนี่ยพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็
พี่เชื่อพี่เชื่อ
ใช่ครับ
แล้วมัธยมพี่เรียนที่ไหน
เอ่อมัธยมเรียนอยู่ที่น่านเลยครับ
วัดโรงเรียนอะไร
อำเภอปัวจังหวัดน่านแล้วก็มาเรียนเทคนิคที่น่าน
อำเภอ เทคนิคที่น่าน
แล้วก็มาเรียนต่อเจ๊ตัวพระนครพระนครเหนือที่กรุงเทพ
อันนี้ค่ะคุณพี่หนูหนูแถม
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้หนูแถมพิมพ์อ่าเป็น
นางใน
หายากนะคะเป็นคะแนนพันนางในเป็นเนื้อหยกค่ะ
อืม โน โอ
แล้วก็เพิ่งเพิ่งตรวจสอบมาวันนี้ด้วย
้ อืมครับ
ค่ะ
มอบ
อันนี้
ยินดีครับ
ให้เป็นที่ระลึกนะ
มอบให้ให้คุณพี่นะคะ
ครับ
เป็นที่ระลึกนะครับนี่
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นหยกแดงด้วยค่ะ
โอ้ดีจังปกติคุณหญิง
ใจดีอยู่แล้ว
ใจดีอยู่แล้วผมยังชมแล้วคุณหญิงคือคุณหญิงเมื่อในอดีต
ค่ะ นี่
<laughs> ไม่รู้เขาจำได้ป่ะนะอืม
ค่ะ ส่วนมากอ่ะหนูจะมีน้องๆเขาตอบตอบตอบ ในเพจกับในไลน์อะค่ะ
อืม อืมอืม
หนูหนูจะเข้าไปตอบทีบางบาง
นานๆที
อืม
ใช่
แต่ผมอาจจะเจอตัวคุณหญิงก็ได้ในในไลน์เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่า
ค่ะ ตอนดึกถ้าตอนดึกจะเป็นหนู
อ่า ตอนดึกใช่ตอนดึกเออตอนดึก
แล้วบอกว่าขอเป็นพรุ่งนี้นะคะนั่นคือหนู
อ่า
เพราะว่าบางทีหนูตอบ
ใช่ใช่
ไอ้พวกนี้มาเลิกงานตรงเวลา
ไม่ถูก
ใช่ใช่ใช่เออตอนนั้นผมก็ที่บ้านก็ประมาณตีสองไงที่นี่ก็จะเลิกละ
อ่าใช่
เฮ้ยพี่ถามตรงๆหน้าตาดีกว่าตัวในคลิปไหม
อืมแน่นอน
เอาตรงๆเลย หรือหรือห่างไกล
อืม สวยครับสวยเขายังชมเขาเราเขาเขาเป็นผู้หญิงเมื่อในอดีตนะเอ
ค่ะ
อ
ไอ้พี่ผมพอไหวไหม หน้าตาพอไหวไหม
แหมก็ ลักษณะลักษณะ
ค่ะ
นะเป็นผู้ที่แบบว่า
นี่นะครับ เพราะเขา คุ้นเคยในการดูคลิปผมเลยเขาไม่เคอะ
ครับผม
ค่ะดูดูที่เขาติดตามพี่TraiThep
เขา เขาไม่เคอะเขิน
ค่ะ
อ่าพี่
อืมอืม
แล้ววันนี้แฝงอะไร
อ๋อครับผม
นี่นี่ดูก่อนดูก่อน
อันนี้มีมีของดีไหมคะ
อ๋อโอ้โหเฮ้ย นี่มาจากคุณหญิงหมดเลยเหรอ
อ่าของคุณหญิงก็มีเอ่อของคุณหญิงเนี่ยนะอันนี้ส่วนมากจะไม่มีครับอันนี้ผมจากจากผมก่อนที่จะมาเจอคุณหญิง
อ๋อพระรอด
อ่า ได้ได้มานี่ชุดเบญจ
อ่าใช่อันนี้พระล่วงรางปืนมาจากของเป็นอันนั้นเราที่อยู่เชียงใหม่อ่ะ
เชียงใหม่
ที่ชื่ออะไรนะเลย
พี่ทอมซ่า
ที่หม่อมมาเป็นหม่อมอ่าเป็นหม่อม
มอมมา ไอ้พี่มอมผมเจอ
ครับผม
FC พี่หม่อมแล้วนะครับพี่หม่อมที่อยู่เวียงอะไรนะ
ใช จำไม่ได้แล้ว
ที่ที่ขึ้นไปบนภูเขาอ่ะ
น่ใช่ใช่ใช่อยู่แม่ฮ่องสอนใช่ไหม
อ่านี่ ไม่ไม่ใช่เชียงรายเชียงใหม่นั่นแหละ
อ๋อเชียงใหม่นะครับผม
อาหมวดที่เป็นตำรวจนะครับนี่พี่ได้มาจากครับ
อันนี้ผ่านวิทยาวิทยาศาสตร์แล้วหนึ่งพันสามร้อยปีเออ
อ่ะ พี่อันนี้เขาเปิดเท่าไหร่
อันนี้เอ่ออันนี้ผมไม่อยากคุยเรื่องราคาแต่ว่าโอเคก็ราคาสูง
ถ้าราคาสูงตอนแรกได้ไม่สูงตอนนี้ไม่ไม่ได้แล้วตอนนี้ราคาเดิมไม่ได้อันนี้อันนี้เป็นไง
เออ เออเออเออครับผม อันนี้สมเด็จที่ผมได้มาจากเพื่อนเป็น FC ด้วยกันเหรอ
ครับผมได้ในชุดนี้
อันนี้
พระรอด
อันนี้นางพญาพิษณุโลกอันนี้
นางพญานางพญาพิษณุโลก
จากกำ
ซุ้มกอ
ซุปกออันนี้จากกำแพงเพชรทั้งหมด
ครับผม
ครับผม
อันนี้เป็น
อันนี้สายวังครับ
หลวงปู่ทวดหลายสายวัง
สายวังอันนี้จากใครอันนี้ก็
นี่นะครับ
อีกไม่ใช่คุณหญิงแต่ว่าเขาขายสายวังครับตอนที่จะมารู้จักคุณหญิง
ลูก
อ๋อค่ะเอ้ยวันนี้มีนะคะวันนี้มี
พอพอมารู้จักคุณ ใช่ใช่ใช่
ไหนมาดูหน่อยได้คุณหญิงของคุณเนี่ย
เดี๋ยวลองขอโทษ
อันนี้ที่ผมมั่นใจเพราะว่าเรื่อง
อ่า
แล้วว่าวันนี้
พุทธคุณ
อ่า
วันนี้หนูมีสองหน้าค่ะ
อ
อ๋
นี่พิมพ์พิเศษสอง
ืม
อ
หน้าด้วยนี่ค่ะ
อืม อืม
นี่เป็นหลวงปู่ทวดสองหน้าแล้วก็มีเม็ดเหล็กไหลอยู่ข้างนะคะ
แล้วพี่ เคยพระเคยแสดงปาฏิหาริย์ไหม
มีครับเจอเจอ
พระพี่เคยแสดงปาฏิหาริย์ไหมเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ปาฏิหาริย์ผมนี่มัน คือเกี่ยวกับ ยังไง immigration กันแล้วกัน
นี่การเข้าเมือง
คือคือจริงๆผมจะโดนจับตั้งแต่อยู่ตั้งนานแล้ว
อ่า
แต่ว่ารอดมาได้เพราะบารมีของ
พี่ตอนนี้พี่ไปกลับไปกลับได้เลยสปกติแล้ว
ไปกลับได้เพราะผมได้ไปได้ได้
ได้เขียวไปไปกินการ์ดแล้วเหรอ
ได้เป็นครับที่นู่นแล้วเป็นคนที่นู่นแล้ว
เป็นคนที่นู่นแล้วนะครับ
ครับผมอืม
ก็ที่นู่นเขาใช้ภาษาอะไร คนน่านไปอยู่อเมริกาเยอะไหม
เยอะครับเยอะแล้วคนส่วนมากคนทางอีสานเยอะ
คนทางอีสานทางทางอีสานตอนบน
ครับ ครับผม
น่านนี่เป็นอีสานอีสานตอนบน
เหนือตอนบน
เหนือเหนือตอนล่างอีสานตอนบน
ใช่ครับ
นี่ พี่เราไปทำมาหากินอะไรที่ที่นู่น
ก็เกี่ยวกับร้านอาหาร
อ่า
ร้านเกี่ยวกับร้านนวด
ร้านนวด
ครับผม
เงินดีไหม
ยังดีครับยังดี
พี่กับเบียร์ได้สัญชาติอเมริกาแล้ว
ครับ
นี่นะครับได้ได้ลูกอยู่นู่นยัง
ได้ครับมีลูกที่นู่น
ไม่ไม่ลูกพูดไทยได้ไหม
อ่าได้สองภาษาครับ
ได้สองภาษา
ครับผม
นี่นะครับ คนน่านเฮ้ยพี่ลืมภาษาเมืองเมืองน่านทำไม
พูดพูดได้อยู่
พูดให้ฟังหน่อยพูดพูดทักทายทักทาย
เพิ่ง
FC หน่อยดิ
อ่าสวัสดีครับ
สำเนียงน่านนะสำเนียงน่านนะ
ส่วนมากคือจะจะออกนี้แบบออกอะไรครับ
ไม่ได้ มันมันมันลืมมานานพอหลอกมานาน
ไม่ครับ คือคือผมจะอยู่น่านเหมือนกันแต่ผมไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
ไม่ได้อยู่ในใน
เอ่อมาตลอดครับ
อ๋อออกเดินทาง
คือผ่านมาจากมาอยู่กรุงเทพแล้วก็นะครับ
ครับ
อืม
พี่ชอบชอบตอนไหนของผมมากที่สุด ตอนที่ตอนไหนตอนไหนที่ไปหรือตอนโดนจับไม่เอานะ
ก็
ตอนผมดูตอนผมถูกจับพี่ว่าไง
<laughs> อืม
พี่ดูว่า
อ๋อถูกจับไปเหรอตอนนั้นผมก็ดูครับ
พี่พี่รู้
ตอนนั้นเอ่อผมติดตามศูนย์
สมบัติ
สมบัติสามแผ่นดินครับผม
อ่า ก็ได้ยินข่าวผมถูกจับ
ได้ยินข่าวครับผมได้ยินผมติดตามตลอดแหละ
อ่า คิดว่าผมโดนจับจริงไหม
เออผมคิดว่า คิดว่าโดนจับจริงแต่ว่าคงโดนไปสอบไปนะแต่ความดีคือความดีแหละครับเออใช่ไหมครับ
นี่
อืม
อ่ะพี่ทุกแล้วทุกวันนี้ ทุกวันนี้เก็บทำไมชอบเก็บพระสายนี้
เพราะเป็นของที่แบบว่าสูงอ่ะของสูงแล้วก็ เป็นของที่แบบว่าเขาอุตส่าห์เก็บให้เราตั้งเป็นร้อยสี่สิบสี่ปีอ่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ มาให้เราตอนนี้แล้วก็ผ้าสวยด้วย
อ่า
เออครับผมพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ด้วย
พี่ทำไมพี่พี่ตอนมัธยมนี่เรียนอะไรมา
มัธยมก็เรียนสายสามัญธรรมดาครับ
แล้วมัธยมปลาย พี่ไป
มาเรียนเทคนิคเทคนิคหน้าสาย
เทคนิค เทคนิคศึกษาอะไร
อิเล็กทรอนิกส์
สบายเลย
อ่า
ทำให้รู้จักเลยวิทยาศาสตร์คือยังไง
ครับผมครับ
มันเชื่อถือได้
เชื่อถือได้ครับ
พี่ที่ไปไปถึงอเมริกามีคนศึกษาพระเครื่องกันเยอะไหม
มีครับเยอะครับเยอะ
เขาเขารวมกลุ่มกันเนี่ย
คือส่วนมากเอ่ออย่างที่ แอล เอ โอเคเยอะแต่ที่ซานฟรานไม่เยอะเท่าไหร่ครับจะเป็นลักษณะสมัครเล่นมากกว่า
ที่ แอล เอ เยอะ
ครับผม
มันมีร้านขายพระไหม
มีครับก็มีมีอย่างที่วัดไทยอะไรเงี้ยก็จะมีครับ
อ่า เขาขายที่วัดไทย
ครับผม
ให้พี่นี่นะอีกหน่อยก็อาจจะเปิดร้านพระอยู่ที่อเมริกา
โอ้โห
คุณคุณหญิงอย่าลืมส่งให้เขาด้วยนะ
ได้ได้
อืม
นี่นี่ FC คุณหญิงโดยตรงเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วคุณพี่มามาเมืองไทยกี่วันคะเนี่ย
อืม มาหนึ่งเดือนครับ
อ๋อ
ที่จริงผมเอ่อไป
ค่ะ เห็นเขาบอกว่าเขาก็ซิบบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาที่บ้านใช่ไหมคะบอกบอก
ครับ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 
เอาจริงเหรอ
น้องๆไว้ว่าเดี๋ยวจะจะมาเขาไม่ได้ไม่ได้ดูช่วงเนี้ยเพราะว่าปกติเขาจะ
อืม
F ในในเพจเนี่ย
อ่า
อืม
ใช่ค่ะ
นี่นะครับได้เจอตัวเป็น
อ่า
ค่ะ
ครับผม
ๆนี่นะครับได้
เนี่ยเพิ่งเพิ่งเจอตัวจริง
ให้คุณหญิงไอ FC ของคุณหญิงไกลๆไกลเยอะไหม
มีค่ะมีสิงคโปร์มีไต้หวันแล้วก็อเมริกา
อ่า
อเมริกา
แล้วก็อีกอีกท่านหนึ่งอยู่อยู่ประเทศอะไรนะหนู อีกอีกคนนึงอ่ะ
อืม
สิงคโปร์ไต้หวันอเมริกา
อืม
อยู่จีนด้วยค่ะ มีเยอะค่ะ
อืม
นี่นี่นะครับ
เขาติดต่อจากเพจมา
จากเพจ
อืมนี่ไงครับคุณหญิง
นี
โว้
่
<laughs> เนี่ยคุณหญิงส่งมาล่าสุดเนี่ยผมผมอยู่นี่อยู่ผมยัง
ใช่ใช่
เฮ้ย
ซื้ออะไรไม่ได้
เขาใช้เขาเขาใช้เขาใช้หน้าตาแอบสวยไหมวะ
ไม่ไม่แอปไม่สวยนี่ของนะคะ
อืมอืม
ขององค์นี้ก็ดูจริง
ไอ้มันใช้แอปปกติเว้ยไม่ได้หลอก
เออตัวจริงตัวจริงนะเหมือนหมูหมดเลยเลย
อืม
ใช้ใช้ตัวจริง
อืม
ใช้คือ
ทุกคนเลยค่ะเนี่ย
ใช่
เนี่ยพวกแอดมินค่ะ
นะอ๋อแล้วอืม
อ่านี่นะครับแอดมิน
เนี่ยนั่งนั่งอยู่แถวแถวนี้ค่ะ
อืม
น้องๆช่วยกัน
ใช่ใช่ครับ
นี่เราจะเก็บไปถึงไหนหรือมีตังค์ก็ซื้อไปเรื่อยๆ
ใช่ครับอันไหนที่ชอบแล้วก็
จริงๆไปยกหีบก็ได้นะก่อนจะกลับอเมริกา
อ๋อครับคือมัน
ยกไปทั้งหีบเลยเหรอ
เวลามันขนส่งมันลำบากครับ
อ๋อถ้าถ้าพี่ไปพกไปเองอะไรแบบนี้ได้ไหม
อืม อืมก็มันลำบากอะเนาะเวลาขนไปอะไรอะเออแต่ถ้าส่งทางไปรษณีย์ผมว่าดีมากกว่า
อ๋อ ถ้าง่ายกว่าใช่ไหมหนูเคยส่งไอ้นี่อ่ากุมารทองหลวงพ่อเต๋ไปไต้หวัน
ง่ายกว่า อืม
อ่า
อืม
ไปฮ่องกงมาเลเซีย
อืม
ส่งส่งทางไปรษณีย์ได้
ครับ
อืมครับ
ส่งง่าย ไม่ยาก
อืม
นี่นะครับพี่ ระหว่างพระสายแต่ก่อนคือเก็บสายบ้านทั่วไปไม่รู้เก็บสาย
ใช่ครับสายบ้านทั่วไป
แล้วเสน่ห์สองอย่างนี้ต่างกันตรงไหน
คือสายสายสายวังเนี่ยเป็นพิสูจน์ได้สวยงามนะสวยงามด้วยแล้วก็ คือแบบ ทั่วโลกเขายอมรับอ่ะ
ครับ
อืม
นี่นะครับ
อืม
เจอ FC ที่มาจากต่างประเทศจริงๆอะไร
และถามถามคุณคุณหญิงได้เลยภาพผมนะคือผมเช็คกันด้านพุทธคุณ
อ่ะพี่เช็คไง
ค่ะ
แค่สแกนทางภาพเนี่ยผมก็ลอง
เฮ้ย
สแกนเขาสแกนทางภาพ
อ่าผมผม
ไอ้นี่ก่อน
อืม
นี่เป็นคนเล่นพระแบบจับพลังอีกคนหนึ่งเอาพี่พี่ทำยังไงอ่ะ
จับพลังครับ อ่าแค่ผ้าอย่างนี้เนี่ยผมผมเลือกเลยเห็นว่าคุณหญิงผมจะ
อ่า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 
ค่ะใช่
เลือกผ้าแบบว่าองค์นี้องค์นี้องค์นี้นะเออ
อ่าไหนจะเลื่อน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 ให้ดูหน่อย
เพราะว่าพี่สแกนใช่ไหม
ผ้าสแกนคือแบบว่าผม
เฮ้ย
อ๋อ
ผมเช็คพุทธคุณ
ไอ้คุณต้องแยกเป็นองค์ไปดิยังไงอย่างนี้
อืม
ไม่ไม่บางทีเด็กเขาไลฟ์แล้วก็
ครับ
พี่เขาดูในในในเพจอะค่ะ
ไม่เอานะพี่ดูดิพี่ลองดูอย่างที่เขาส่งเป็นฐานเนี่ยพี่จะสแกนยังไง
ครับ อืม อ่า
อ่าเมื่อกี้นี่เขาคลิปไอ้ลายคุณหญิงอ่ะ
ใช่โอเค
อ่าลายคุณหญิงนี่
ได้คุณหญิงนะ
นี่
อืม
นี่อ่าสมมติที่เขาส่งเป็นฐานนะ
นี่ นี่ดิการสนทนายังมีเลย
อ่า นี่นี่
<laughs> นี่นี่นี่ผมสั่งที
อ่า อ่านี่นะครับเดี๋ยวพี่พี่เอเอเอียงตัวไปโน่นหน่อยให้ผมเห็นเอ็นไม่พี่ให้ผมเห็นจอ
อืม
อ่า อย่างนี้พี่จะสแกนยังไง
อันนี้ผมนั่งพุทธคุณเช็คพุทธคุณเลย
ค่ะ
เช็คพุทธคุณเลยเหรอ
ได้ครับ
เช็คถ้าเกิดว่ามีพุทธคุณก็รับใช่ไหม
อ่าแล้วผมรู้ด้วยนะปีพศไหนด้วย
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ที่ผมเคยแซวใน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  ยูทูบ อะ
ไอพี่อย่าแซวนะผมตอบแรงนะ
<laughs> แต่โอเค
ไอพี่พี่ผม
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้ว
ไม่เป็นไรกัน
ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครถ้ามันแซวกวนตีนนะ
<laughs> เออนี่นี่ผมคือคือลักษณะที่ผมเช็คพุทธคุณ
อ่า พี่เช็คพุทธคุณให้พี่ทำนั่งทำท่าเช็คให้หน่อยดิพี่ทำไง
ครับผม อ๋อไม่คือแบบว่าคือต้อง
อ่าเนี่ยนี่แบบแบบ
มันต้อง
ต้องอยู่ที่เงียบๆใช่
ต้อง
อ่าต้องเงียบๆต้องต้อง
ไหมคะ
อ่าอย่างเงี้ย
ต้องเช็ค
สวัสดีค่ะ
อย่างนี้ผ่านไหม
ค่ะ
นะ
อย่างนี้ผ่านไหม
อันนี้ผ่านหมดแล้วที่ผมเลือกเช่ามาเนี่ย
นี่ที่ที่เลือกเช่า
อ่า
แล้วดูดูที่ที่พี่เขาเลือกสีสวยๆตรงนั้นเลยค่ะ
เนี่ยชอบ เนี่ย อืม
นี่นะครับ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมใครไม่กล้าเล่นแต่ผมเล่น
นี่นี่พี่พี่พี่โชว์ใกล้ๆ
เออ
อันนี้สองสี่ศูนย์แปด
หน่อย นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ถือนี่เนี่ยนี่
พิมพ์ พิมพ์หลวงวิจารณ์เจรนัย สองสี่ศูนย์แปด
เขาใช้เขาใช้วิทยาศาสตร์ใช้พุทธคุณ
ครับ
พี่ลองไปเล่าให้คนอื่นคนอื่นไม่ไม่ขำแล้วเฮ้ยมึงเล่นพุทธคุณเหรอ
คือคือผมจะทดสอบเกี่ยวกับอย่างอาจารย์หม่อมอ่ะที่ที่หม่อมมาที่อยู่เชียงรายเชียงใหม่อะนะ
อ่ะ ครับผม
ท่านนั้นเขาผ่านทางด้านเซมใช่ไหมครับ
อาจารย์หม่อมไตรภูมินิรนาม
เอ่อไม่สุขสวัสดิ์นะอ่าสุขสวัสดิ์
อ่าครับ ครับ
คือคือจะเอาผ้าเนี่ยไปตรวจทางวิทยาศาสตร์ระบบเซมอะไรอ่ะอ่าแล้วเขาเขาก็บอกว่าพิสูจน์แล้วว่าอย่างพระร่วงองค์ที่ผมเนี่ย
ครับ อ่า
หนึ่งพันสามร้อยปี
อาจารย์หม่อมที่เป็นตำรวจ
อ่าฮะ
ที่เป็นอดีตตำรวจอ่า
ครับผม แล้วก็เขาไปตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ระบบเซม
ครับ อ่า
ได้หนึ่งพันสามร้อยปีแล้วผมก็ลองเช็คดูคุณดูมันก็ได้หนึ่งพันสามร้อยปี
อ่า ครับ สอดสอดคล้องที่เขากับความเชื่อของเขาหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ทุกองค์แล้วก็อย่างแล้วก็พวกควบคู่ไปกับอาจารย์โจ๊กด้วย
อาจารย์โจ๊กด้วย
ครับ
นี่นะครับ
อ่า
คือถ้าสายวิทย์
ในตำราครับ
ถ้าสายวิทย์เนี่ยเขาจะ เช็คคนเดียวไม่พอ
อืม
วันนี้มาตรวจกับพี่วิสุทธ์ป่ะ
อ๋อไม่ได้มาครับผมมา
ไอ้คือคุณหญิงวันนี้ไปตรวจกี่องค์
อืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูมีอยู่มีอยู่ประมาณสี่ห้าองค์ค่ะที่จะนำไปตรวจกับที่
อืม
ไปสี่ห้าองค์นะครับไปตรวจกับพี่วิสุทธ์นะครับ
ค่ะ
อืม
นี่นะครับใครบอกว่าสายสายจับพลัง ไอ้นี่มันใช้ทุกสาย <laughs> ต้องพิสูจน์ทุกสาย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สามสาม
พระแท้ต้องพิสูจน์ได้ทุกสายนะครับ
ครับ
ค่ะ
ประกวดแล้วจับพลังวิทยาศาสตร์แล้วต้องจับพลัง
ครับ
สวยเหมือนกันพลังไม่เหมือนกัน
ครับแต่แต่ผมไม่อยากบอกว่าทั่วไปเนี่ย
ไอ้
ผมเช็คได้
อันนี้นะครับคนพี่แล้วเอาพระพระไปให้ใครไหม เอาพระไปให้ใครบ้างไหม
อ๋อส่วนมากก็เก็บคนเดียวครับ
เก็บอย่างเดียวนะครับนี่ ใครอีกหน่อยนะครับใครอยากได้ไปพระสมเด็จนะครับต้องไปถึงอเมริกา นี่พี่พี่เช่าองค์ไหนไปบ้างเดี๋ยวจะนี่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 พี่พี่โชว์ให้หน่อยพี่ถือเขียงหน่อย
ก็
นี่
เยอะแยะบะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่หมดนี้เลยเหรอ
หมดครับหมดนี่นี่ใช่หมดเลย
ไอ้นี่ไอ้หญิงนี่
นี่
นี่ลูกค้ารายใหญ่นี่หว่า
ใช่เนี่ยลูกค้ารายใหญ่แล้วหนูอ่ะหนูไม่เคยได้คุยกับเขาเพิ่งได้คุยน้อยมาก
หญิงไม่ได้พูดกับไม่ได้
<laughs> แต่แต่คุยตอนตอนเลิกงานเออ
พี่เขาจะคุยแบบว่าตอน
เออ
อืม
ตอนในตอนดึกไงเพราะว่าเวลาเราไม่ตรงกัน
อืม
อ่านี่นะครับอันนี้ก็เอฟจาก
อืม ครับ
จากของหนูหมดเลย
โอ้โหนี่
ถ้าผ่านวิทยาศาสตร์ได้ไหมมันจะผ่านวิทยาศาสตร์ได้ด้วย
เฮ้ยพี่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 ชมคลิปของผมไหม work ไหม
work ก็ผมดูคลิปนี้เป็นเป็นเป็นหลักก่อน
เอ
แล้วก็
อมันชื่นใจเนี่ยแต่ไม่มีพระให้นะเออ
อืมไม่เป็นไรครับอืม
นี่อ่า
ทุกคลิปอะของของเอ่อ
นี่นะครับ ที่อันนี้พี่ก็จับอันนี้ก็จับพลัง
จับพลังหมดครับอันนี้เอ่อเนี่ยของ หลวงวิจารณ์เจรนัย
ที่นี่นี่ครับหลัง
หลังชินบัญชร
หลังชินบัญชร
ครับผม
ไอพี่สวดภาษาชินบัญชรได้ไหม
ใช่ครับ
พี่สวดได้เหรอ
พอได้
นี่นะครับสายจาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสมัยรอสี่ตา
นี่
เนี่ย
เออเฮ้ย ขาย
นี่เนี่ยตาไอ้นี่โลโล่
โอ้
นี่ก็สมัยรสี่
นี่ตาแผ่นดิน
เอาตาไปดิน
นี่นะครับ
อืมนี่
ไอ้พี่พี่รู้สึกยังไงเขาเขาปรามาสพระคนนี้ว่าเป็นพระลิเก
ผมผมเช็คสามสี่อย่างให้มันแมทกันได้แล้วโอเคเลย
ไม่ไม่โอเคเลย
แท้ก็คือแท้ของของที่ผมไม่อยากพูดนะของสมาคมทั่วไปนะ ของปลอม
สักสักของสักที่อื่นแล้วกัน
อืมนะ
อ่า
เจอของปลอมผมผม
ครับ
ผมสรุปบางครั้งนะได้เลยว่าพระแท้ไม่แท้พระทันสมเด็จโตหรือไม่
นี่นะครับ
เอางั้นเลยครับ อย่างนี้ทันหมดแล้วที่ผมเช่ามาเนี่ย เนี่ยครับ
โอ้นี่ไอหญิงเจอลูกค้ารายใหญ่อะเนี่ย
อ่า
อ่า
นี่ผมก็เลย
อืม
ยินดีเลยโอ้ดีใจมากเลยอ่ะ
ผมผมก็จับมาออกคลิปโดยบังเอิญเลยนะครับ นี่เดือเป็นจ่าสิริ
ครับครับใช่
เฮ้ยพี่ พี่บอกไอหญิงหน่อยดิเช่าไปองค์ละพันไปปล่อยกี่กี่แสน
ผมไม่ได้ปล่อยผมไม่ได้ปล่อย
เล่าเล่าเล่าให้มันร้อน
ไม่เป็นไร
เออ
บอกว่าเล่าให้มันตา
ไม่เป็นไรหนูรับ
อืม
ร้อน
ฟังได้
อืมผมไม่ได้ปล่อยครับผมไม่ได้ปล่อย แล้วแต่คุณมีบุญบารมีครับ
รับฟังได้ อ่
อ่าแล้ว
อืม
าค่ะ
นี่นะครับ
อืม
ถ้าใครอยากได้พระจากคุณหญิงนะครับถ้าอยู่อเมริกานะครับ
ครับผม
ค่ะ
นั่งเครื่องบินไปที่ แอล เอ
ซานฟราน
ซานฟราน
ซานฟรานซิสโกผมจะโพสต์หลายอย่างครับ
อ่าของของพี่พี่ไปโพสอะไรบ้างเฟซพี่อ่านี่นี่
เออได้ได้ได้นี่
นี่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 ดูหน่อย
นี่ผม
เดี๋ยวผมจะว่าพี่โพสโพส
นี่เขาโพสต์ลงพระลงลงพระเยอะนะวัน
เออ
วันก่อนเขาเพิ่งลงพระกิ่งเลย
อ่าภาคกิ่งนี่ผมเช่ามาเป็นเป็นนั่นเลยเป็นช่อเลย
เป็นช่อเลย
อ่า
นี่เราผมก็เอามาตัดให้
เฮ้ยนี่พี่ไปบ้านพี่มายัง
ไปมาแล้วครับ
อ่า
นี่ผมว่าผมมีเห็นเม็ดขนุนมัน นี่เดี๋ยวผมไปน่านมา
ไปน่านมา
ครับผมนี่นี่ครับผมชอบเป็น
อ๋อ
นี่ครับ
เป็นช่อใหญ่เลย
เข้าเป็นช่อไป
แล้วก็เอามาตัดให้ถวายพระ
พี่พี่พี่อ่า
อันนี้อันนี้สองสี่ศูนย์แปด
ครับ นี่นะครับ
อันนี้หลวงวิจิตรนฤมลเป็นคนสร้าง
ครับ
นะครับผม
นี่ลุกไปจากมุมผ่านจากมุม นี่นะครับบรรยากาศของ FC มาเจอเจ้าแม่
โอ้
ผมซื้อเป็นชุดเลยแล้วก็ผมก็ตัดไปถวายวัดทั้งหมดหกวัดแล้วตอนนี้
ยนี่สวยอ่า
เอ้า
ค่ะ
วัดที่ไหน
ตัด
วัดที่บ้านที่
ตัดเป็นเป็นองค์เหรอคะ
ที่น่าน ครับผมมีหมดร้อยสามองค์เนี่ย
เอ้าปกติมันมีเก้าสิบเก้าเนี่ย
อ่าร้อยสามองค์แล้วก็ร้อยเก้าองค์
โอ
แต่ผมไปตรงตรง้ที่ร้อยสามองค์
ค่ะ
ไปไปตัดให้เขาซื้อไปเป็นช่อ
ไม่ ผมซื้อเป็นช่อเป็นสองปีที่แล้วแล้วผมไปฝากที่บ้าน
อ่า
ค่ะ
แล้วก็เขาไม่เคยเปิดเลยนะ
อ่า
ค่ะ
เชื่อไหมวันที่ผมเปิดอะแผ่นดินไหว
โอ
อืม้
แผ่นดินไหวอันนี้คืออันนี้อันนี้
เร็วๆเนี้ยนะ
เร็วๆนี้
ค่ะ
แล้วพอวันที่ผมถวายผมไม่รู้ว่าวันไหนเป็นตรงวันเกิดของพระเทพด้วย
อ่า
นี่คือปาฏิหาริย์ที่ผมว่า
อ๋อที่ว่าพี่บอกมาใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่พี่ถวายไปทำบุญให้วัด
ใช่ใช่แล้วก็ปัจจัยได้
วัดไปไปวัดอะไรบ้างบอกได้
วัด
ถ้าถ้าใครจะร่วมบุญกับพี่อะไรนะ
วัด ณัฐสิทธิ์อุแก้ว ณัฐสิทธิ์
มันมีมันมีชื่อฝรั่งไหม
อ๋อไม่มีครับ
ไม่ มีมีมีพี่ณัฐสิทธิ์ไปอยู่เมืองเมืองนอกเป็นเป็นอะไร
อ๋อเป็นเจ้าภาพจะเป็นพ่อครัวครับ
ไม่ใช่ณัฐสิทธิ์เนี่ย
ถ้าภาษาอังกฤษ
ถ้าคนภาษาอังกฤษเขาเรียกยังไง
อ๋อส่วนมากเลขสิบสี่สิบคือเรียกตัวหลัง
<laughs> มันยังยังเรียกง่ายอยู่นะครับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้แปลงไปไกลนี่ถ้าอยากได้พระที่นี้ไปที่ไหนไปที่วัดนี้
เรียกง่ายครับอืม ครับ เอ่อ วัดปาง
วัดปาง
แล้วก็วัดวัดบ้านเกต
วัดบ้านเกตอำเภอปัว
แล้วก็ อำเภอปัวจังหวัดน่านแล้วก็
อ่าครับ
วัดบ้านปง
วัดบ้านปง
วัดบ้านแก่ง
วัดบ้านแก่ง
แล้ววัดดอนตันที่ว่าหลวงพ่อเก่งๆเนี่ยอ่า
อ่าวัดดอนตัน
อ่าครับผม
นี่นะครับก็ไปร่วมทำบุญกับเขาที่นั่นนะครับส่วนจะหมดแล้วไม่หมดแล้วนี่
ครับ
แล้วแต่บุญ
ใช่ครับ
แล้วแต่บุญที่ทำร่วมกันมา
สมเด็จโตปลุกเสกครับ
เอ๊นะครับ
มีจำนวนน้อย
อืม
ครับ
มีจำนวนจำกัดให้กับผู้มีบุญ
ครับผม ครับ
มาเจอ FC ของคุณหญิงก็ต้อง
ค่ะ
อืม
ต้องต้องต้องดึงมาหน่อยเถอะคุณหญิงให้พระไปแล้วคุณหญิงเราขอถ่ายรูปตอนให้พระอีกเที่ยวดิ
อืม
ค่ะได้
นี่นี่
อ๋อ
ค่ะได้ค่ะแล้วเอาพี่เก็บแล้วใช่ไหม
นี่นี่นี่ นี่นี่
ได้เก็บแล้ว
เมื่อกี้ผมลืมใส่ถุง
เอานี่แหละเอาเนี่ยเอาถุงมาให้หน่อย
อืม
ใส่ถุงที่ไม่ไหนหมูถุงได้ค่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวหล่นหาย
อืม อืม
นี่นะครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวทองตัวทองมันจะหลุด
นี่
อืม
ไอ้ตรงนั้นเป็นทองคำแท้อะ
อืม
ใช่ค่ะ
แปะทองคำแท้นะครับ
อืม
เดี๋ยวใส่ถุงก่อน
นี่นี่นี่
อืม
นี่ FC จะมอบพระเป็นที่ระลึกหลังจากเข้ามาสิบกว่าล้าน
อืม
อ่าเนี่ยมาวันนี้มาเจอตัวจริงเสียงจริง
ไปยุโรปมากันแล้วก็มานี่แวะ
ค่
นี่
นี่ครับ
ะ
นี่นะครับ นี่นะครับ ขอบคุณคุณหญิงนะครับที่ให้พระมาเป็นที่ระลึกหนึ่งองค์หลังจากซื้อไปหลายล้านบาท
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
แต่ทุกครั้งก็แถมที่เขาอยู่
ก็แถม
ที่นี่นะครับไอ้คุณหญิงประชาสัมพันธ์โครงการคุณหญิงหน่อยนี่ที่เป็น
ครับ
ค่ะ
พระพระพระป่า
อืม
อ๋อ
ถ้าใครไม่ทำพระป่านี่ก็จะเอาเงินไปออกกฐินนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้สามารถร่วมบุญกันได้นะคะกองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อืม
ครับ
เตรียมขอบสนามให้เรียบร้อยนะ
อืม
เรื่องนี่นะครับ
นี่เดี๋ยวเราจะไปทอดพระป่ากันในวันที่สิบเอ็ด
อืม
เมษายนนี้นะคะ
แต่ถ้าไม่ทันพระป่าไปกฐิน
ถ้าไม่ทันพระป่าก็จะเป็น
อืมว่าแล้วก็ถวายเลยอ่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดีร่วมค่ะ
เฮ้ยนี่เขาจะ
อืม
พี่จะร่วมเท่าไหร่คะ
นี่ นี่เขาจะสู้เขาจะตั้งกี่กอง
อืม
นี่นะหมูอันนี้ห้าสิบค่ะ
อืม
อันนี้ห้า
กี่กอง
มันมีอยู่ห้าสิบกองแต่ว่าแล้วแต่พี่เขาจะร่วมเท่าไหร่
นี่แล้วแต่แล้วแต่พี่เขาจะร่วมเท่าไหร่
อืม เอากองเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
กองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถวาย ตังไปได้นะ
ขอบพระคุณมากครับผมนี่
อ๋อ
ไอพี่วิสุทธ์ตรวจพระของ
โอเค อ่ะอ่ะ
อ่ะ
พี่คุณหญิง
วัน
พี่เลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะ
เสร็จยัง ตรวจพระของคุณหญิงผ่านยังเดี๋ยวนะ
ไอพี่พี่จับพลังก่อน
อ๋อ ว่าผมจับไม่ได้หรอกตอนนี้เพราะ
นะไม่
ตรวจ
ว่ามันต้องอืม
เป็นไรเอาเอาที่พี่ชอบก่อน
ครับผมได้ได้ได้
อ๋อนี่นี่นี่ก็ร่วมบุญเลย
อืม
ค่ะนี่ใจถึงมากใจบุญ
อืมเดี๋ยวนะโอเคอ่ะเดี๋ยวนะอ่ะ
อ่านี่นะละ
นะเอาไหนคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลือกอีกที
ค่ะ
เดี๋ยวจับพลังก่อน
ผมนึกไม่ออก
อนุโมทนาสาธุ
อ๋อจับพลัง
เดี๋ยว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 
นะคะ
ก็ได้ครับ
เขาจะจับพลังก่อน
อืม
ที่วันนี้หนูก็มาบอกบุญได้เลยลูก
นี่นี่นะครับ
เอาหนูเขียนชื่อไว้ให้ด้วยลูก
อืม
เงินส่วนทำบุญส่วนทำบุญนะครับ
อืม
ใช่ค่ะอันนี้หนูเก็บเข้า
อืม
ส่วนกองทุนอยู่
ไอ้คนที่เข้าให้พระทำบุญนะครับเขาไม่เอาไม่รวมเอาเงินมารวมใช้ทั่วไปนะครับเขากลัวบาป
อืม อืม
เงินส่วนที่ใช้ส่วนที่ใช้นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ทำบุญก็คือส่วนที่ทำบุญนะครับ
ตรงไหนสวย
อ่าโอเคเดี๋ยวนะเอาอันนี้ก็ได้ครับ
ในนี้เขากำลังจับพุทธคุณอยู่
อ่ะเดี๋ยวหนูจับให้
อันนี้อาจจะถูกเสลยอืม อืมอืมอืม
สวยใช่ไหม พี่ก็ชอบสไตล์สไตล์นี้
นี่นะครับ นี่นะครับ ขอบคุณพี่อะไรนะพิสิทธิ์
ณัฐสิทธิ์ครับ
ณัฐสิทธิ์นะครับ
แล้วก็สิทธิ์ค่ะ
ครับผม
คนปัว
จังหวัดน่านครับผม
จังหวัดน่าน ผมมีลูกหนี้อยู่ที่ปัว
โอ้
นักดาบผมไปเยอะแล้ว
ไปพักไอ้ที่ที่บ้านก็ได้รีส กู่แก้วรีสอร์ท
อูบอูบแก้ว้
โอ ยเดี๋ยวหนูต้องไปเที่ยวหน้าแล้วค่ะ
ได้ครับอ่า
เดี๋ยวก่อนอูบแก้วรีสอร์ทครึ่งราคาใช่ไหม
ครับ ได้ครับเลยพิเศษเลย
แพงเป็นพิเศษหรือเปล่าแพงเป็นแพงเป็นพิเศษไม่เอานะ
เอ่ออู่แก้วรีสอร์ท ได้ครับ
เดี๋ยวผมบอกนะพี่ขอพักฟรีขึ้นราคาผมจะบอกเลยนะ เพื่อนไอซิด
ได้ ได้ได้ครับเพราะว่าที่ที่บ้าน
คุยกันเฮฮานะครับอ่ะ
ที่บ้านทำกิจตรงนี้เลยครับครับผม
เขาทำรีสอร์ทอยู่ ไปนะครับอูบแก้วรีสอร์ทจังหวัดน่านคืนเท่าไหร่
อ่าผมต้องไปเช็คราคาอีกทีกันแล้วกันเอาว่าในครอบครัวครับอ่าครับ
บอกไม่ถูก เออเป็นอ๋อเป็นธุรกิจในครอบครัว
ครับครับ ได้ครับ
เนี่ยนะครับขอบคุณพี่สิทธิ์นะครับที่มาเมตตาให้สัมภาษณ์นะครับ
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณหญิงครับ
สวัสดีครับ
ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>